สวัสดีวัยรุ่น Lazada Shopee <laughs> จริงๆ คือผมไม่ได้จะมาอัดคลิปลง YouTube นะครับวันนี้ เพราะว่าช่องมันก็แทบจะร้างอยู่แล้วอะครับ ถ้าถามว่าคลิปผมไปไหนแล้วก็ ไม่บอกหรอกครับ ความลับ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูในเฟซเอาละกัน ก็หาเฟซไม่เจอ คือวันนี้เว้ย แต่ผมไม่อยู่บ้านไง ผมก็เลยไม่รู้อ่ะ คือวันนี้ผมเพิ่งกลับจากบ้านมาครับ แล้วก็มีพัสดุมาส่งประมาณ แต่ส่งหลายวันแล้ว พี่ผมเป็นคนรับ ประมาณ 342 บาท แต่ว่า รู้ไหมข้างในมันคืออะไร ผมแกะแล้ว แต่ว่า คือแบบ ไอ้เหี้ย ผมไม่ได้สั่งไอ้เหี้ยนี่มานะเว้ย ไอ้เหี้ย ท้อว่ะ เนี่ย คือจริงๆ มันคือชุดอุปกรณ์ตกปลา เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง คือแบบไอ้เหี้ยโคตรท้อเลยสัตว์เอ้ย คือแบบมึงส่งเหี้ยอะไรมา แล้วมึงเอามาตกปลาฉลามได้ไงวะ ฮัลโหล มึงดูกูถามจริง คือผมก็ส่งเรื่องไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือจะได้เลือดนะครับ ไอ้เหี้ยตั้ง 300 เลยนะเว้ย 300 แล้วพลาสติกโง่ๆ อะไร 20 บาทอะ โอ้โห ท้อว่ะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ถามว่าผมกระแดะเสียงทำไมเหรอครับ เสือก อุ้ย ขอโทษครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าผมได้ห่าอะไรมา นี่ แล้วก็เปิดแล้วด้วยว่า ผมได้อันนี้ ผมได้อันนี้ แต่คือที่สั่งอะมันคืออะไรรู้ไหม คืออะไรวะ นี่ 342 นี่ มันคืออันนี้ ผมสั่งอะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันคืออันนี้เว้ย กล่องเหยื่อปลอมยกชุด เนี่ย แล้วดูที่มันส่งมา แล้วดูที่มันส่งมา เนี่ย แค่เนี้ย ถามจริง ตกแล หมดลมเลย ก็มีแค่นี้แหละที่จะมาระบาย เดี๋ยวคลิปหน้าถัดไปก็จะตั้งใจแล้ว ตั้งใจนอนนะ ไม่ได้ตั้งใจตัด เออ โอเค อันนี้ก็อัดโง่ๆ ไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็หมดไฟ ทุกคนก็ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ ช่วงโควิดอะ ไฟไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวไปเติมก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า กดซับให้ด้วยนะครับ ผมจะกลับมาคัมแบ็กแล้ว เดี๋ยวคอยดูละกัน ถ้าไม่เชื่อเหรอ รอชมได้เลยนะครับ ไอสัตว์เพ้อเจ้อ ไปละ โอเค